เห็นก่อนหน้าที่ศาลจะตัดสินมีคนประกาศว่าถ้าอุ๊งอิ๊ง โดน ศาลให้ พ้นจากตำแหน่งนี่จะไปรำแก้ผ้าโชว์ นะ เจี๊ยบ อมรัตน์โชคประมิตรกุลอดีตสสพรรคก้าวไกล แกคงรู้ว่ามีคนทวงเยอะ นะคนก็ถามว่าคุณก้องขับรถไปเพชรบุรีผ่านนครปฐมเนี่ย เห็นบ้างไหม ผมขับผ่านนครปฐมจริงครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปในเมืองนะผมวิ่งเส้นเพชรเกษมก็ข้ามสะพาน 2-3 สะพานก็ไปถึงราชบุรีแล้วนะก็ตรงนั้น แถวนครปฐมก็พยายามจะไม่ เอียงซ้ายเอียงขวาไปดูกลัวไปเจอภาพอุจจาตาเข้า นะ เพราะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลำอะไรกันเมื่อไหร่ล่าสุดเนี่ยนะครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า วันนี้มาแก้บน นะนี่แต่งตัวเต็มยศเลย เป็นภาพก่อนแก้ผ้าว่าแกว่าอย่างนั้นนะ ตามที่ได้บนไว้ว่าถ้านายกแพทองธารพ้นตำแหน่งก่อนสิ้นปี 68 จะแก้ผ้าลำ มีสจ.อำเภอเมืองนครปฐมและเพื่อนฝูงบางส่วนมาร่วมเป็นสักขีพยานตัดคลิปเสร็จจะลงให้ชม แล้วก็บอกว่าไม่ใช่สายมูบนด้วยความรำคาญหงุดหงิดไปงั้นแต่บนครั้งแรกก็สำเร็จผลเลย ขออภัยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าเพราะสถานที่คับแคบ และกังวลจะมีคนมาป่วนสร้างความวุ่นวายอาจมีผลให้แก้บนไม่สำเร็จ1 กันยายน 68 เวลา 7:30 น.เจี๊ยบอมรัตน์นะ เอาละครับคือก็ไม่รู้เขาลำไม่ลำไม่รู้แต่เขาบอกว่าลำนะเดี๋ยวรอดูคลิปนะใครจะรอก็รอไปก็แล้วกันนะฮะคลิปจะออกมายังไงก็ไม่รู้นะฮะ